เดี๋ยวเราจะพาไปดูหญ้าด่างนะครับ นะครับ ขาว ด่างนะครับ เต็มเลยครับ ดูใกล้ๆครับ ด่าง เพื่อนๆลองซูมดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชำดูนะครับ ใส่กระถางเล็กๆดูจะสวยไหม เขียวหมดนะครับ ทุกด่างโผล่ขึ้นมาก็มี เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชำใส่ตะกร้าดูนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไร อันนี้ลองเอามาใส่กระถางดูแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะด่างตลอดไหม หรือว่ามันจะ ข้างหน้ามันจะเขียวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีก 2-3 กระถางที่ผมชำไว้ นี่นะฮะ สวยอยู่นะครับ ด่างขาว มีฮาร์ปด้วย นะชำไว้ หญ้าด่างครับใครรู้ชื่อช่วยคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกหญ้าด่างไว้ก่อน ใครรู้ชื่อบอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ